เมียกมันแม่นบ่นั่น
เมียกมันมันสิคายเมียกมันออกมันสิกิน
มันคายเมียกมันออกติ
เออมันสิกินตัวมัน มันมันเฮ็ดเมียกออกมันลางคนตัวบ่ได้กินหยังก็กินเมียกเจ้าของ
โอ้นี่บ่
อืม
โอ้มันคายเมียกออกเอ้า
อืมคายเมียก
คือเป็นซั่นวะ
มันบ่ได้กินหยังก็กิน้เมียกมันบ่ตายง่ายดอกกบ
โอ โอ้มันกินเมียกเจ้าของ
อืม
มันคายออกจากทางไหนคือว่ากินเมียกเจ้าของ
มันอยู่ตัวมันน่ะ มันอยู่ตัวมันน่ะ
โอ้อยู่นำตัวมัน
เออมันสิ
ข้างนอกอ่ะ
มันสิเออมันสิมีวิธีเฮ็ดของมันของมัน
โอ้กินเมียกกินเมียกอืมนั่นๆๆโอ้กำลังเห็นเลยนี่
นั่น กินเมียก หึ พู้นอ้าปากเลย
กบกินเมือกเจ้าของ โอ้มันเข้าไงมันเห็นสิติ
เพิ่นเฮ็ด อืมเข้าไปเลยตัวเข้าไปกลางเว็นกลางคืนออกมาแหน่กลางคืนก็
บ่ยามยามมันเข้าไงมันกินเมียกเจ้าของสิบ่
ปากมัน แม่นอยู่แต่งตัวงามออกจากไงแฮ่งสะอาดดีแฮ่ง
โอ
บ่เป็นจั่งซี้เดะ
้
ตัวงามคือหยังเป็นตากินคือหยัง
กำลังเคยเห็นเนาะ กินเมียกเจ้าของ
หมู่ตั้งแต่ที่แรกเลี้ยงไว้พี่น้องมายามเพิ่นจับให้เขาเนาะว่าแต่มันบ่มี ว่าแต่สิบ่นี่จับเอาเอาแต่ไว้แนวน้อยๆเพิ่นว่า
กบกบกินเมือก
พี่น้องมายามจับเขาเทื่อละสิบคู่สิบตัว เทื่อละห้าหกคู่ มันจับให้เขาฟรีๆ
อื
มีตัวตัวงามออกจาก
ม
โอ้ยแต่เสียดายเขา
โอ้ว่ามันออกจากปากมันบ่แม่นน่ะ
มันออกนำตัวนำขามัน
ออกนำโตมัน